Give it to me like.
โอ้โห
โอ้โห
17
โด่งเลย
แมตช์พอยต์
ฮีโร่ว่าไงฮีโร่
ถึงเวลาฮีโร่เราแล้ว ดีมากตัวเนี้ย <laughs> ดีจริง
โอ้
ยังมอ โอ้
โอ้ย
ว้าวได้อยู่
แล้ว
90
9ผมว่าพี่บอลก็พยายามภาวนาให้ใบชนะครับ
มีไร
เฮ้ยมึง แมปรู้ใจพี่บอลขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
เสิร์ฟยาวเว้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
ปล่อยพลังไอรอนแมนไอรอนแมนต้องมาแล้ว เฮ้ยโอ้
อ้าวเอ้ยเหมือนกันไหม พี่ตอมจิกหมอแล้ว
โอ้ย
ครับลอง
โอ้
โอ้ย
ได้ครับได้ครับยังได้อยู่
โอ้ยไป
ใจจะวาย
แต่สังเกตเขา
โอ้โห
เสิร์ฟลูกนี้สี่ลูกติดเลย
โอ้ ท็อปอย่างนี้ใจต้องมาแล้ว
เออ ก่อนนะมันไกลแล้ว
กั้นใจหน่อยกั้นใจหน่อยว่าเกมรับลูกเสิร์ฟไป
เออ
เสิร์ฟยัดเรียวๆเข้าตัว
ไม่กล้าเสิร์ฟพุ่งแล้วพี่ผมเสิร์ฟเรียกแล้ว
โอ้
อุ้ย มาแล้ว
ตุ้มเดียว match point ฉันไม่ใช่ point ใช่ไหมเขาเรียกอะไร gold medal gold medal point
โอ้ไปด้านพอย
ใครจะพังป้ายวันนี้
แต้มนี้เพื่อเหรียญทองครับ
รอดูภาพช้า
แต้มเดียวเหรียญทอง
มาส่งแรงใจมาส่งแรงใจมา
มาครับมาครับ
ตุ้มเรียบร้อย
เฮ้ยวันนี้ป้ายไม่ล้ม
โอ้โห
ไม่ต้องถึงมือบอล
โอ้ยน้ำตาแตกเลยเนี่ย เจ็ดแค่
ชนะแล้วครับ
โอ้ย
ไบเก็บ2แต้มเลยนะครับแมตช์ชิง
โอ้โห
สุด
น้ำตาซึมเลยตรงนี้
ยอดจริงครับ
3-1
ตั้งแต่ตีปิงปองมาเพิ่ง ไม่รู้นะไม่รู้หลัง ก่อนหน้านี้เป็นยังไงไม่รู้อ่ะแต่ตั้งแต่พี่อยู่ในวงการปิงปองมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกอะมั้ง
ครับพี่ใช่พี่
ที่ได้ทีมชายทีมหญิงเนี่ย
ผมตั้งแต่ผมเกิดมาเหมือนกัน <laughs> ผมได้เกิดมา ถ้าสี่เสียแล้ว
เออตั้ งแต่พี่ติดทีมชาติเองแล้วก็เป็นโค้ชทีมชาติไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ใช่ พี่กอล์ฟครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
พูดไม่ออก
ไม่ออก
น้ำตาไหลยังน้ำตาไหลยัง
โอ้โห
เคยอยู่กับน้องตอนของเขาที่แล้ว
เมื่
วันนี้เห็นน้อง
อตอนบ่ายผู้หญิงก็สร้างประวัติศาสตร์ไปแล้วนะอันนี้มันคือประวัติศาสตร์ซ้อนประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย